สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทายคำถามจากขนมอีกแล้วนะครับ เดาคำถามจากขนม โอ้ ลืม พระอะไร ทุย พระใช้อะไรตีระฆัง โอเค พระใช้อะไรตีระฆัง 15 วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอเค หมด ครบแล้วครับ คำตอบ คำตอบก็คือ ใช้เณร